สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงอยู่ในท้องทุ่งนานะคะ วันนี้น้องแป้งจะมาโชว์ฝีมือนะคะ ทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะมาเกี่ยวข้าวค่ะทุกคน คือนาจะเสร็จแล้วเหลือแค่หย่อมเดียวนะคะ ก็คือน้องแป้งนะคะ ก็ตะโกนเรียกคุณนาย กลัวว่าคุณนายจะทำไปแล้วคือแบบน้องแป้งไม่ได้ทำอย่างนี้ไง ก็คืออยากจะลงมือให้ทุกคนได้เห็นด้วย นี่เลยค่ะ อันดับแรกเรานะคะ ใช้ เครื่อง ตัดหญ้าเนี่ยดัดแปลง เปลี่ยนตรงหัวเนี่ยแล้วก็ทำไอ้ตรงนี้เนี่ยเพราะว่านี้มาทางจีนนะคะ ดัดมาเป็นเครื่องเกี่ยวข้าวไปเลยนะคะณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะต้องใช้เครื่องแรงจักรนะคะแรงคนก็น่าจะไม่ไหวเพราะว่ามันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็แดดแรงด้วยนะคะอันดับแรกนะคะเรามาดึงก่อนอันเครื่องนี้ใช้น้ำมันอะไรเบนซิลใช่ไหม
ทัศ
ดีเซลเหรอ
ไม่ใช่ดีเซลเบนซินเก้าห้า
เบนซิลเออ เก้าเก้าห้าใช่ไหม
เก้าห้าเก้าหนึ่งก็ได้
หนึ่งสองสาม อุ้ย
มันต้องเปิดสวิตช์มันก่อน
สวิตไปก่อนประเทศเที่ยวประเทศสวิต นี่ใช่ไหม
เออ
ปึ๊บ คุณนาย
เออ
โอ้ แรงเยอะเกินไปแรงเยอะ อีเว
เป็นแบบนี้พ่อไม่ให้ขี่แล้ว
มีความสุขไง แล้วก็ โอ๊ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แน่ๆเลย กว่าจะทำได้น้ำมันก็หมดไปเป็นครึ่งแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย ขี้เป๊ะเยอะจังเลยหนึ่งสองสาม
นี่ปั่นอยู่เนาะนี่ปั่นไม่ไปเนาะ
ว้าย
เอาออกมาเนี่ยเออปั่นแน่
โอ๊ย ว้ายเดินไม่ออก ขี้กลมเยอะ อ้าว very good ไม่สวยเลย ไม่ขามันไม่ขึ้นไงนี่ไง อันนี้เอาทิ้งก่อน ดึงขาออกมาก่อน หนึ่งสองสาม โอ้ยสูงเกินไปไม่ได้เอาต่ำๆ ว้าว มันเหลือแต่ปลายมัน อ้าขามันไม่ออกไง เออ แล้วตอนนี้เหลือไว้ทำอะไร โอ้ขาไม่ออกว่ะ เออ เออ เดี๋ยวก่อนเอาเอาเครื่องไม่ไหว
เออถ้าปั่นไม่ไหวเลย
ไม่ไป ไม่ไป ไม่ได้ตรงไอ้นี้ต้องเอาเคี้ยวอ่ะแม่ตรงนี้ไม่ได้
ไม่เคยจำเลย
อ่ะมาฉันให้เธอทำดูเอาไปก่อนเดี๋ยวเอาวางตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันวางให้เธอ
อ๋ออ๋อ
เออ เออ ไป เดี๋ยวก่อนดึงขาฉันออกมาก่อนอันดับแรก
ถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยวก่อน เออ
อยากถ่ายคลิปตั้ง
มันมาออกเลย เออ
ถ่ายเลยนะ
เอามาโทรศัพท์เธอ
มาม่า
เอาเหรอ
เอากล้องถ่าย
เดี๋ยวก่อนเก็บไว้เป็นที่เป็นทางให้คุณแม่ก่อน มาแล้วเอาโทรศัพท์มาด้วย เดี๋ยวก่อน
ติดตามจำได้อย่างไร
อ่ะเปลี่ยนคนละเรื่องเอาหมวกฉันมาก่อน มา โอเค
ถ่ายใช่ปะ
เออถ่าย
เร็วตาเร็วน้อย
แนวนอน พาไปดูค่ะ โอ้เมล็ดข้าวสวยจังเลย วู้ สวยจังเลย และทุกคนก็จะได้เห็นว่าพื้นที่นี้ จะเห็นเป็นกองข้าวกองใหญ่ๆกองใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นางเตงก็จะมากองค่ะให้มันแห้งก่อน มันยังเขียวอยู่เลยคุณนาย มา ทีนี้โอ้เปิดสวิตช์ก่อน
เออไล่ไล่ไล่
เออโอ้ ดู ว้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันได้แต่ปลายมันไม่ต้องเอาต้นมันด้วย ไม่ได้ตายแล้วแม่ต้นข้าวแม่ไปหมดแล้ว
เรียบร้อย
มันไม่ใช่เลย จริงๆไอ้ตรงริมๆเนี่ยค่ะต้องเอาเคียวตัด
เพราะว่ามันแข็งอย่างไง
มันแข็งเหรอ ไอ้เมีย
ไป
อ่าเป็นไงความรู้สึก อ่ารีวิวเครื่องเกี่ยวข้าวนี้หน่อย
ดี
อ่ะ สัมภาษณ์นี้หน่อยค่ะ
ครับ กับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ
วันนี้ก็
ก็เหรียญสองหน้าดิ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมันไม่เป็นไรนิดหน่อยแดดอุ่นๆเครื่องเกี่ยวข้าวนี้มาจากประเทศอะไร
ไม่เป็นไรนะ โอเค อันนี้น่าจะมาจากประเทศ ไม่แน่ใจนะครับไม่
จีนจีนจีนมาจากปะมาจากประเทศจีน
จีนเหรอ อันนี้มาจากประเทศจีนนะครับแต่ว่าที่จริงอ่ะอันนี้เขาไม่ใช่เขาไม่ตัดข้าวหรอกเนาะเพราะว่ามันมาดัดแปลงให้
เครื่องอะไร
ให้เวลาเราตัดข้าวแล้วข้าวมันจะมา ต้นข้าวมันจะเป็นแบบว่ารายละเอียดดีๆเนาะเออแบบว่ามันต้องตัดไปแบบนี้แล้วก็
นอนนอนไป ให้มันเรียงไปเป็นแถว
ใช่ให้มันเรียงไปแบบนี้ให้มันตาลสีไว้เลยนะครับ
โอเค
<laughs> แต่ว่าก็
แสดงว่าผลงานทั้งหมดนี้ไม่ใช่ฝีมือเรา <laughs> อันนี้มาสาธิตแล้วก็มาเล่น
ใช่เราแค่ตัดแค่ไม่กี่ต้นเอง แต่ว่า
อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้
ไม่ไม่ใช่ว่าง่ายๆนะมันก็หนักอยู่นะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอันนั้นมันเข้าไปใน <laughs> ดู อุ้ยเจ็บ
เดี๋ยวค่อยไปดึงออกดิ
โอ้ย โอ้ยมันบาดขา ไปไปเร็วๆฉันจะไปแล้ว
<laughs> ไปไป ไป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 
เดี๋ยวก่อน มันเข้าไปในขาฉันได้ยังไง
<laughs> เออเนาะเข้าไปยังไงนี่
อุ้ย
อีกแล้ว
นี่ไงเพราะว่าโอ้กางเกงก็เปื้อนหมดแล้ว เออ ไม่มีแล้ว นี่ไงกางเกงคนทำทรงคนทำงา
เอา
คนทำนาไม่ได้ทำทรง อุ้ย
ยังมีอยู่
ไม่มีแล้วค่ะต้นเดียวไป ต้นเดียวอันนี้ระวังนะ ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ไปอย่างนี้เลย
อันนี้ไม่เอาเอาไปเลยนะ ไป
เอ๊ะฟองน้ำมันอยู่นู่นอะไปเอาได้ดิ
ไหน
อยู่นู่นนะไอ้ขาวๆอยู่นู่น
ไหนอะสายตาอ๋อนั่นเหรอ
เออ
เออไป เดี๋ยวก่อนนะนะมันเข้าไปในขาได้ยังไงไม่เข้าใจวะ สำหรับ อี พี วันนี้นะคะ ก็อยากจะรีวิวว่าน้องแป้งก็เป็นคนลูกชาวไร่ชาวนา ถ้าหากถ้าหากว่าให้ทำจริงๆอย่างเงี้ย ถ้าคือแบบเราไม่มีคนมาช่วยหรือว่าเราไม่มีคนมา เอ่อ มา จะไปจ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็น่าจะต้องทำอ่ะ คืออันนี้ก็คือแบบเราให้แรงคนอื่นมาช่วยเราบ้าง เพราะว่ามันก็เยอะอยู่นะคะ ทั้งหมดนี้เราไม่ได้ทำทั้งหมดนะคะ ไอ้ที่มัน มันเหลือว่าอยู่จุดตรงนี้เนี่ย น้องแป้งคิดว่าน้องแป้งสงสารคุณพ่อมันเยอะเกินไป แรงคุณพ่อก็ เอ่อ อายุเยอะแล้วอย่างนี้นะคะ น้องแป้งก็เลยคิดว่าทำเอาแค่พอกินก็พอแล้วอย่างเงี้ย ทำเพื่อความสุข ทำเพื่อแบบ เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องไปเป็น ลูกจ้างหรือว่าไปเป็น เอ่อ แบบ งานคนอื่นอะ
ต้องหาเช้ากินค่ำ
อันไหนก็คืองานของเราอย่างเงี้ย เออ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ทำไปเพื่อแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ความสุข ขอแบบว่า เออ ไม่มีหนี้หรือว่าไม่ไปติดไม่ไปกู้ไม่ไปอะไรก็ขอให้เป็นเศรษฐกิจพอเพียงก็โอเคแล้วประมาณนี้นะคะ
อันนวลๆไหมล่ะไม่มีเหรอ
มี
อ๋อ
ก็สำหรับ อี พี วันนี้นะคะ เกี่ยวข้าวแค่นี้ค่ะ อันเนี้ยค่อยๆทำไปนี่ก็กองไปแล้ว น่าจะคือ อี พี ก่อนหน้านี้ประมาณน้องแป้งประมาณไว้แล้วว่าประมาณหนึ่งร้อยแปดถุงนะคะ ให้ทุกคนมาดูคลิปจนจบเลยนะคะ ว่าจะได้กี่ถุงกี่กระสอบไปถึง เอ่อ ยุ้งข้าวของเรานะคะ วันนี้ก็สนุกสนุกนะคะ ทุกคน อยากจะบอกว่าจุดตรงนี้มันมีน้ำบ่อ เดี๋ยวน้องแป้งนะคะ ถ้าวันไหนที่ เอ่อ น้องแป้งว่างๆหรือว่า ให้ทุกคนสนับสนุนน้องแป้งเยอะๆ ฝากดูคลิปน้องแป้งเยอะๆ แล้วน้องแป้งจะมาปรับปรุงน้ำบ่อจุดตรงนี้ค่ะ
ใช่เนาะเราปรับปรุงเลย
เออ แล้วก็จะทำให้มันเป็นน้ำบ่อจุดศูนย์กลาง แล้วก็เวลาคนชาวไร่ชาวนาไปใช่ไหม คนที่เนี่ยเขาก็จะกินน้ำบ่อ แล้วก็เอาไปกรองอีกทีหนึ่ง แล้วก็เขาก็กินน้ำบ่อนี่แหละ ในหมู่บ้านบางบ้านเขาก็กินน้ำบ่อไม่ไม่ไม่ต้องไปซื้อกินน้ำอันนี้ละค่ะ ก็เป็นน้ำใสๆนะคะ ไปกรองอีกทีหนึ่งก็กินได้แล้วค่ะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลยมา บรรยากาศในท้องทุ่งนา วันนี้มากับจายสายแดงค่ะ นี่เลย
สายแดงนะครับ
ติดตามได้นะคะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ ไป นะคะ ทุกคนเคยเห็นไหมคะ เครื่องเกี่ยวข้าวเนี่ยมันมีขโมยนะคะ มันมาขโมยไปแต่ว่าขโมยไปไม่พ้นค่ะ ก็มันเอามาตกไว้ในหนองเนี่ย เราไปตกปลาใช่ไหม แล้วเบ็ดมันไปเกี่ยวไง ไปเกี่ยวแล้วเราดึงมามันไม่ขึ้น ไม่ขึ้น ไม่ขึ้น เอ้า ทำไมมันไม่ขึ้นที่ไหนได้ มันตกอยู่ในหนองค่ะ ทุกคน อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบว่าน่าจดจำมากเลย พอเราดึงขึ้นมาได้ ตกไปหลายวันมากๆเลยนะคะ แต่เอากลับขึ้นมาแล้ว ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม น่าจะเป็นเครื่องสีเขียว และสีแดงนั่นน่ะ เราไปซื้อมาใหม่ ตอนนี้ก็เลยมีสองอัน ก็เลยมีคู่ แล้วคุณพ่ออันหนึ่ง คุณแม่อันหนึ่งนะคะ จริงๆเราเคยซื้อไอ้ที่มัน มีแบตเตอรี่โอซุกะนะมา เอ้ย ก็น่าจะเกี่ยวได้อยู่นะ อ๋อ อันนี้ก็เป็นเครื่องเครื่องตัดหญ้าที่ดัดแปลงมาเป็นเครื่องเกี่ยวข้าวนะคะ คนที่มีนาน้อยๆประมาณเนี้ยใช้อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ แต่ถ้ามีอันนั้นถ้าถ้ามีเป็นเหมือนเครื่องยนต์อ่ะเราต้องไปรับเหมารับจ้างเขาด้วยไม่งั้นเราจะไม่ได้ทุนคืนนะเพราะว่ามัน ราคาสูงมาก ถ้าหากว่าเราไปรับจ้างรับเหมาเขาอะเราก็น่าจะพอมีกำไรอยู่บ้างนะคะ ไม่แน่นะคะอนาคตนะคะ ก็อยากมีอยู่แหละแต่ว่าไปหายังไม่ได้ โอ้วิวอากาศดีมากเลยทุกคน ทุกคนอยากจะบอกว่าน้องแป้งทำนาเสร็จแล้วนะนี่ค่ะห้องครัวของเรายังไม่มีนะคะตอนนี้เราก็กำลังเอาอิฐมาเพื่อที่จะสร้างต่อเรื่อยๆนะคะอยากให้ทุกคนดูค่ะซิงค์ล้างจานของเรา ดี ไอ วาย ขนาดไหนนะคะ ไม้ก็คือตามมีตามเกิดจุดตรงนี้เลยนะคะแล้วก็คือแบบเราต่อไอ้ท่อระบายน้ำมาตรงนี้แล้วใช่ไหมคะก็คือมันไม่ใช่ระบายน้ำสิมันเป็นท่อน้ำดูอันนี้มันจะแบบ <laughs> เราไปซื้อมาในราคา แปดพัน จัดนะคะนี่เผาเอาแล้วก็น้ำมันก็จะลงมาตรงนี้แล้วก็มันมาตรงนี้แล้วมันก็ไปตรงนี้แล้วก็มันเข้ารูตรงนู้นก็ไปเสร็จอาหารของน้องปลาของเราที่นู่นเลยนะคะ นี่เลยค่ะก็หลังจากไป ทำนามานะคะ มีหมูปิ้งด้วยค่ะ <laughs> หมูปิ้งไม่มีที่หนองนะคะมีแต่ถ้าเป็นปลานี่มีอยู่ค่ะก็บรรยากาศในท้องทุ่งนานะคะดีมากๆเลยสดชื่นด้วยวันนี้ก็กินมาม่าผัดไปด้วยนะคะนี่เราผัดไว้ตรงนี้แล้ว ให้ดูไม่เป็นไร มาไปดูหนองนิดหน่อยไหม เราปล่อยปลาไปแล้วนะทุกคน เออ อัปเดตนิดหน่อย ปลาออกมาเหรอคุณนาย คือเราเอามาปล่อยจุดตรงนี้นะคะก็คือมีน้ำเข้าน้ำออกตลอดเลยนะคะนี่เลยค่ะก็ ในน้องปลา หกพัน ตัว ดีใจมากๆเลยนะคะทุกคนรอดูคลิปฝากเป็นกำลังใจน้องแป้งยาวๆจนถึงปลาน้องแป้งโตเลยนะคะแล้วก็ต่อๆไปด้วยนะคะว่าปลาของเราในเวลาช่วง สี่ ห้า หก เดือนในช่วงเวลานั้นอ่ะมันจะโตขนาดไหนนะคะที่น้องแป้งเอามาทุกคนน่าจะติดดูคลิปไปแล้วนะมันเล็กๆแค่เท่านี้เองนะคะก็รอดูเลย เราตัดต้นกล้วยไหมคะวันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้า นี่ไงมันมันอ้วนมากแล้วเนี่ย คุณพ่อบอกว่าถ้าตัดถ้าตัดกล้วยให้ตัดต้นมันก่อนแล้วก็ค่อยไปเอาหวีมัน เนี่ยประมาณนี้เลยนะคะ อ้วนมากเลยกล้วยที่สวนของเราไม่ต้องซื้อกินนะคะวันนี้เราก็ทำกินกล้วยทอดไปแล้วด้วยนะคะนี่มีดอกไม้ด้วยบรรยากาศดีมากนะคะทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะมาท่องเที่ยวเมืองเชียงตุงแล้วก็แวะมาหาน้องแป้งที่โคกหนองนาด้วยนะคะมากินกับข้าวด้วยกันสักมื้อหนึ่งก็ดีใจมากๆเลยค่ะ วิวสวยมากนะคะ มาแอวหาน้องแป้งเนอเดี๋ยว กินมาม่าก่อนเย้บรรยากาศดีมาก สวัสดีค่ะ